สุขเวียงหรือไปวิมานสำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล เทพบุตรนางฟ้าไทย ยืนกายเต้นไปย้ายไปโยกมา โอ้ทิพย์สุธาสวรรค์ วิมานคนธรรพ์สุขสันต์เริงรา หลับก็อยู่ในนิทรา ตื่นอยู่ในขวัญตา ขวัญฟ้าเฟื่องฟอใช้ไร
เอาเชิญ เชิญ เชิญครับ ให้เต้นเต้น ให้น้องติดต่อ
รั่นครืนดังเพลงสวรรค์ วิมานคนธรรพ์รั่นฟ้ามาไกล เทพบุตรนางฟ้าไทย โอบกอดกันพริ้วไป พริ้วไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขคราญผ่านฟอเฟื่องฟ้า ร้อนแรงลีลาลีลาละเรง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลง สนุกกันครื้นเครง พอรถบรรเลงปลุกใจ